ถ้าให้พูดถึงหนังที่มันแปลกแต่ก็กลับบันเทิงมากๆ ผมนึกถึงภาพยนตร์พวกหนึ่งครับที่ครึ่งแรกกับครึ่งหลังมันไม่เหมือนกัน อย่างที่ผมเคยทำไปก็ The Gorge ใช่ไหมครับ ที่ช่วงแรกมันเป็นหนังโรแมนต์ไปเลย ได้เห็น Miles Teller กับน้อง Anya Taylor-Joy จีบกันผ่านกล้องสองทางไกล จนในครึ่งหลังที่มันกลับตาลปัตรกลายเป็นหนัง monster action ทฤษฎีสมคบคิด พวกอะไรแบบนี้เนี่ยแน่นอนครับมันค่อนข้างแปลก ถ้าทำดีก็บันเทิงไปเลย แต่ถ้าทำไม่ดีมันก็ไม่ได้สนุกพอ คนดูก็อาจจะขาดไปเลยก็ได้ ส่วนเรื่องความสมเหตุสมผลเนี่ยผมขอละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะครับ ในตอนนี้เนี่ยผมไม่ค่อยสนเรื่องนั้นมากนักแล้ว เดี๋ยวหนังมันจะไม่สนุกเอา ซึ่งแน่นอนครับ เมื่อพูดถึงหนังแนวครึ่งแรกกับครึ่งหลังมันไม่เหมือนกันเนี่ย ในสมองผมมันก็ยังมีอีกเรื่องนึงครับที่ยกให้เป็นแบบขึ้นหิ้งไปเลย นั่นก็คือ From Dusk Till Dawn และในวันนี้ครับเราจะมาเจาะเบื้องลึกเบื้องหลังของเจ้าแวมไพร์ภายในครึ่งหลังของตัวเรื่องนั้นกัน ย้อนกลับไปในสมัยที่ผมยังละอ่อน From Dusk Till Dawn ถือเป็นหนังที่บันเทิงมากๆ ทั้งการแสดงของจอร์จ คลูนีและเกวนติน ตารันติโนที่รับบทเป็นโจรสองพี่น้อง อยู่ระหว่างการหลบหนีพยายามข้ามไปที่เม็กซิโก โดยเฉพาะตัวเกวนตินครับที่รับบทเป็นคนน้อง และมีปัญหาทางจิตขั้นรุนแรง ทำให้คนพี่เนี่ยต้องตามล้างตามเช็ดอยู่ตลอด จริงๆตอนที่ผมมาดูหนังมากขึ้น และมีโอกาสได้ดูหนังของตารันติโนซึ่งชอบมาก ทั้ง Pulp Fiction The Django Inglourious Basterds ในช่วงนั้นผมยังไม่ทราบด้วยซ้ำนะครับว่าตัวเกวนตินเขาเคยแสดงในหนังเรื่องนี้มาก่อน จนเมื่อกลับมาดูอีกทีหลังได้รู้จักหน้าค่าตาก็เอ้าเกวนตินนี่หว่าภายใน From Dusk Till Dawn ฉากที่ผมรู้สึกว่ามันมีพลังมากๆ คือช่วงที่ตัวจอร์จ คลูนีในเรื่องรับบทเป็นตัวละครชื่อเซธนะครับที่ได้เข้าไปในห้องพักและเห็นสิ่งที่ตัวเกวนตินหรือริชชี่จนคนน้องได้ทำลงไป ตัวเรื่องจะถ่ายให้เห็นแค่ใบหน้าของคลูนี่นะครับก่อนจะตัดสลับกับภาพที่เขาเห็น ถือเป็นช่วง action crime ที่ดีมากๆ สามารถทำให้เราติดหนึบได้ โดยไม่ต้องมีการปูอะไรใดๆ และยิ่งตื่นตาตื่นใจขึ้นไปอีกเมื่อได้พบว่าในช่วงหลัง มันมีการปรากฏตัวของปีศาจครับ เป็นสัตว์ประหลาดที่มันไม่ใช่แนวแนว อุปมาอุปไมยเป็นสัญญะสื่อถึงสภาพจิตใจของริชชี่แต่อย่างใด แต่มันคือปีศาจขนาดแท้ ทำให้ตัวสองพี่น้องเนี่ยพร้อมกับเหล่าตัวประกันต้องช่วยกันเพื่อหาทางรอดจากที่นี่ไปให้ได้ ซึ่งในช่วงนั้นมันก็จะมีตัวละครฮาๆมาให้เราได้เห็นอยู่บ้างครับ สนุกมากๆ ไม่แปลกที่ในปัจจุบันนี้ From Dusk Till Dawn มันได้กลายเป็น cult classic ครับ ที่แม้เวลาจะผ่านไปกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ชื่อชื่อนี้มันก็ยังโผล่มาให้เห็นอยู่เรื่อย From Dusk Till Dawn มันเป็นผลงานของผู้กำกับที่ค่อนข้างมีลูกบ้าครับ อย่างโรเบิร์ตโรดริเกสที่เคยทำหนังโคตรเจ๋งอย่าง Desperado ไอฉากปืนกีตาร์ Rocket Launcher กีตาร์เนี่ยมันปราดเปรื่องมากๆ จนมันไม่น่าเชื่อครับ ที่ผู้กำกับ Desperado กับ From Dusk Till Dawn จะเป็นคนเดียวกับที่ทำ Spy Kids อย่างไรก็ตามการที่เขามาทำ From Dusk Till Dawn มันก็ไม่เชิงว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ มันจะเป็นสิ่งที่เขาต้องการจะทำตั้งแต่ภาคแรกครับ คือเดิมที From Dusk Till Dawn มันเป็นภาพยนตร์ของโรเบิร์ต เคิร์สแมนครับ ผู้กำกับและคนทำ Special Effect คนเดียวกับที่ทำเรื่อง From Beyond Evil Dead A Nightmare on Elm Street ภาค สาม แล้วก็ Predator ตัวเรื่อง From Dusk Till Dawn เนี่ยมันเป็นภาพยนตร์ที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อให้สตูดิโอ Special Effect ที่เขาร่วมก่อตั้งได้โชว์ของครับ ในตอนแรกโครงร่างของตัวหนัง มันถูกทำขึ้นประมาณปี หนึ่งเก้าแปดแปด จน สอง ปีต่อมาครับ ถึงจะมีการว่าจ้างให้เกวนติน ตารันติโนทำการเขียนบทเต็มๆขึ้นมา ซึ่งในช่วงแรกตัวเคิร์สแมนเนี่ยเขาก็อยากจะกำกับด้วยตัวเองนะครับทว่าจากที่โครงเรื่องมันไปคนละทิศคนละทางเลย ประกอบกับตัวเคิร์สแมนเขาก็ไม่ได้มีผลงานอะไรโดดเด่นด้านกำกับนะครับด้วยเหตุนั้นเขาเลยถูกปฏิเสธไป จนประมาณ สี่ ปีถัดมาครับ ถึงมีการเปิดเผยว่าผู้ที่จะมากำกับ From Dusk Till Dawn คือโรเบิร์ต โรดริเกส จากการแนะนำของตัวกวินติน ตารันติโน ที่ในตอนนั้นเนี่ยกวินตินเพิ่งทำ Pulp Fiction เสร็จพอดี มาเลยไม่มีเหตุผลให้ทางค่ายปฏิเสธครับ ในด้านของผลตอบรับ ตอนแรก From Dusk Till Dawn มันมีกระแสผสมกันครับ ดีบ้างไม่ดีบ้าง เป็นภาพยนตร์กลางๆทว่าในด้านตัวเลขตัว From Dusk Till Dawn ก็ถือว่าเป็นหนังทำเงินอยู่ครับ และมีแฟนๆที่ชอบมันมาก ทำให้ได้มีการขยายตัวเรื่องออกไป กลายเป็นแฟรนไชส์ขึ้นมา เป็นไตรภาคครับ From Dusk Till Dawn ภาคต้นฉบับ และต่อด้วย From Dusk Till Dawn ทู Texas Blood Money แล้วก็สุดท้าย From Dusk Till Dawn ทรี The Hangman's Daughter จริงๆจะมีภาค สี่ ออกมาด้วยนะครับ แต่ก็ถูก cancel ไปซะก่อน แล้วก็ปิดท้ายด้วย From Dusk Till Dawn The Series ในภาคต้นฉบับ From Dusk Till Dawn มันจะเป็นเรื่องราวของสองพี่น้องอาชญากรครับ เซธแล้วก็ริชชี่ ที่หลังจากที่ทั้งสองปล้นธนาคารและจับตัวประกันมา พวกเขาก็พากันเดินทางไปยังเท็กซัสครับ หวังจะข้ามชายแดนไปที่เม็กซิโก ตามที่ได้ตกลงกับนายหน้าที่นั่นไว้ ทว่าในตอนที่ทั้งสองมาถึง พวกเขาก็ต้องเข้าปะทะกับ Texas Ranger เป็นเสมือนกับ เอฟ บี ไอ ของทางเท็กซัสนะครับ เกิดเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่โต ร้านค้าเสียหาย มีเหตุการณ์ระเบิด มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิต และมือของริชชี่ก็ได้รับบาดเจ็บ อย่างไรก็ตาม แม้ที่ทั้งสองได้เจอมันจะไม่เป็นไปตามแผน พวกเขาก็ยังคงยึดตามเป้าหมายเดิมครับ นั่นคือข้ามฟากไปให้ได้ ทว่าก่อนหน้านั้นตัวเซธและริชชี่ ทั้งสองก็ได้เข้าพักที่โมเทลข้างทางแห่งหนึ่ง เพื่อดูแผลดูตัวประกันและหาอะไรทานด้วย ทว่าหลังจากที่เซธกลับมาหลังจากไปหาของกิน แผนที่เขาวางไว้มันก็ยิ่งผิดไปมากกว่าเดิมครับ จากที่ตัวริชชี่เขาได้กระทำชำเรา และสังหารตัวประกันไป เรื่องนี้มันรุนแรงมากครับ เพราะถ้าหากพวกตำรวจรู้ว่าตัวประกันตายแล้ว พวกเขาจะโดนจัดการแน่นอน ด้วยเหตุนั้นทั้งสองเลยต้องรีบหาตัวประกันใหม่ทันทีครับ เป็นตอนที่พวกเขาได้เจอกับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ที่อีกฟากหนึ่งมันเป็นเรื่องของครอบครัวฟูลเลอร์ครับที่เพิ่งสูญเสียคนที่รักไปตัวเจคอบที่เป็นทั้งพ่อและหัวหน้าครอบครัวเลยพาลูกทั้งสองของตนสกอตและเคทมา road trip หวังให้เรื่องการสูญเสียนี้มันผ่านไปแม้จริงๆแล้วตัวเขาจะเป็นคนที่โดนหนักสุดก็ตาม คือเดิมทีตัวเจคอบเขาเป็นบาทหลวงนะครับทว่าการเสียคนรักของตัวเองไปมันก็ทำให้เขาเลิกศรัทธาในพระเจ้าซึ่งระหว่างการพักผ่อนนี้พวกเขาก็ได้มาพักณโมเทลเดียวกันกับพวกเซตและเมื่อสองอาชญากรเห็นเช่นนั้นทั้งคู่เลยถือโอกาสจับพวกเขาทั้งสามมาเป็นตัวประกันและบังคับให้ขับพาพวกเขาข้ามไปเม็กซิโกสถานการณ์ที่ครอบครัวฟูลเลอร์เผชิญนั้นมันยากลำบากมากครับแต่ถึงกระนั้นทางเจคอบก็พยายามทำตามที่เซตบอกหวังให้สองอาชญากรปล่อยพวกเขาเมื่อทุกอย่างจบลงซึ่งถึงแม้ตอนช่วงข้ามแดนมันจะเป็นไปอย่างตึงเครียดนะครับแต่สุดท้ายพวกเขาก็สามารถข้ามฟากมาได้ก่อนที่ทั้งหมดจะไปหยุดพักที่คลับข้างทางแห่งหนึ่งชื่อทิตตี้ทวิสเตอร์และเป็นที่ที่เซตได้ติดต่อกับนายหน้าไว้ว่าพวกเขาจะมาพบกันที่นี่ตอนเช้าเพื่อจะพาทั้งสองพี่น้องไปที่ปลอดภัยทว่าตอนแรกครับทั้งหมดไม่สามารถเข้าไปในคลับได้เนื่องจากการ์ดหน้าประตูคอยย้ำว่าที่แห่งนี้มีไว้สำหรับเหล่าสิ่งนักบิดและคนขับรถบรรทุกเท่านั้นแน่นอนครับตัวเซตเนี่ยไม่สนใจเขาจึงจัดการการ์ดหน้าประตูและเดินดุ่มๆเข้าไปเลย ซึ่งภายในคลับแห่งนี้เราก็จะได้พบกับตัวละครเสริมมากมายครับแต่หลักๆจะมีสองตัวคือ Sex Machine เป็นสิ่งนักบิดที่มีปืนซ่อนอยู่บริเวณหว่างขากับอดีตทหารชื่อฟรอสครับโดยเมื่อทั้งหมดได้เข้ามาในคลับแล้วพวกเขาก็มุ่งตรงไปที่บาร์ทันทีหวังหาอะไรมาดื่มฉลองกันแน่นอนบาร์เทนเดอร์ที่นั่นก็ย้ำว่าที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับพวกเขาเมื่อเจคอบเห็นเช่นนั้นด้วยความที่เขาพอทราบแล้วว่าเซธเป็นคนยังไงเขาเลยพยายามหาทางประนีประนอมครับไม่อยากให้มีเรื่องเกิดขึ้นโดยการโชว์บัตรขับรถบ้านของตัวเองบอกว่าทางเทคนิคเขาเองก็เป็นคนขับรถบรรทุกเหมือนกันทำให้สุดท้ายบาร์เทนเดอร์ถึงยอมเสิร์ฟเครื่องดื่มให้พวกเขา โดยงานหลักของวันนั้นมันคือการได้ชมเบอร์หนึ่งของคลับแห่งนี้เต้นครับเธอคือซันตานิโคแพนเดโมเนียมทว่ายังไม่ทันได้ดูจบครับพวกเขาก็โดนการ์ดหน้าประตูเข้ามาไล่ให้ออกไปทำให้ในครั้งนี้มันเกิดเหตุทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นทว่าเรื่องมันก็ดันกลับตาลปัตรเมื่อตอนที่ซันตานิโกได้เห็นมือที่บาดเจ็บของริชชี่ในตอนนั้นเธอก็ได้กลายร่างเป็นปีศาจครับที่มีลักษณะคล้ายกับงูก่อนจะโดดเข้ามาแล้วก็กัดตัวริชชี่ทันทีหลังจากวินาทีนั้นเรื่องมันเป็นหนังคนละม้วนเลยครับทุกอย่างมันเละเทะนักเต้นคนอื่นๆเริ่มกลายร่างพนักงานภายในคลับทุกคนกลายร่างกันหมดพุ่งเข้าโจมตีพวกลูกค้าไม่ใช่แค่เซตพวกเดียวซึ่งท่ามกลางความชุลมุนนี้ไม่นานครับพวกเขาก็ทราบว่าสิ่งที่ตนสู้ด้วยคือแวมไพร์พวกเขาเลยสามารถใช้สิ่งที่ตนรู้เกี่ยวกับแวมไพร์จัดการพวกมันได้ทั้งกางเขนลิ่มตอกเข้าหัวใจ ซึ่งเมื่อทั้งหมดสามารถเคลียร์ทั้งห้องได้แล้ว พวกเขาก็พยายามพากันออกไปครับ แต่ก็ต้องพบว่าตัวประตูเนี่ยมันถูกล็อกไว้ และด้านนอกมันมีพวกค้างคาวแวมไพร์บินกันอยู่เต็มไปหมด ซึ่งขณะที่กำลังสับสนว่าควรจะทำยังไงต่อดี ตัวริชชี่ที่ถูกกัดก็กลายเป็นแวมไพร์ครับ ซึ่งในตอนแรกพวกผู้รอดชีวิต ทั้งหมดพยายามจัดการกับริชชี่นะครับ แต่ก็ถูกเซตห้ามเอาไว้ จนเจคอบเนี่ยต้องพูดบอกว่าตอนนี้เขาไม่ใช่น้องชายในแล้ว ทำให้ตัวเซตต้องจำใจจัดการกับสิ่งที่เคยเป็นน้องตัวเอง ในตอนนี้ครับคนที่เหลืออยู่ก็มีครอบครัวฟูลเลอร์ ตัวเซตและสองสิ่งนักบิดเซ็กแมชชีนและฟรอส โดยขณะที่ทั้งหมดกำลังหลบ ตัวฟรอสเนี่ยก็เริ่มเล่าอดีตของตัวเองตอนไปรบ ส่วนเซ็กแมชชีนก็กำลังกลายร่าง ตัวเขาถูกกัดในการต่อสู้ที่เกิดขึ้น และเมื่อเขากลายร่างเป็นแวมไพร์ ตัวเซ็กแมชชีนก็ได้อาศัยจังหวะที่ฟูลเลอร์เผลอกัดฟรอสและต่อด้วยเจคอบครับทำให้ฟรอสเนี่ยเผลอโยนตัวเซ็กแมชชีนออกนอกหน้าต่าง เปิดทางให้ฝูงแวมไพร์บินว่อนเข้ามา เมื่อเห็นเช่นนั้น พวกเขาเลยพากันไปซ่อนตัวที่ห้องเก็บของของทางคลับครับ ก่อนจะใช้ของที่นั่นมาดัดแปลงเป็นอาวุธ เพื่อหาทางฝ่าฝูงแวมไพร์พวกนี้ออกไป ซึ่งก่อนที่ทั้งหมดจะลงมือ ตัวเจคอบก็ได้ให้ลูกของพวกเขาสัญญาด้วยครับ ว่าถ้าหากตนกลายเป็นแวมไพร์เมื่อไหร่ ทั้งสองจะต้องจัดการเขา อย่างที่บอกครับ การสูญเสียคนรักของตนเองไป มันทำให้เจคอบสิ้นศรัทธา ทว่าหลังจากที่เขาได้มาเจอเซตที่ถึงเขาจะเป็นอาชญากร แต่มันก็ทำให้เจคอบได้รู้ถึงคำว่าครอบครัว อีกทั้งพวกแวมไพร์พวกนี้มันก็ยังบ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่าศรัทธาของเขามันไม่ได้เสียเปล่า พระเจ้ามีจริง และคนรักของตนเองก็อาจจะกำลังรอเขาอยู่ก็ได้ เมื่อสั่งลาอะไรกันเรียบร้อย ทั้งหมดก็ได้บุกฝ่าดงแวมไพร์ออกไปครับ จัดการเซ็กแมชชีน ฟรอส รวมถึงตัวอื่นๆ จนกระทั่งเมื่อเวลาแห่งสัญญามาถึง เจคอบกลายร่างทำให้สกอตลูกชายต้องเป็นคนลงมือ ทว่าในตอนแรกความลังเลของตัวเขา มันก็ได้ทำให้ตัวสกอตชะงักไปสักครู่หนึ่ง ส่งผลให้เจคอบสามารถกัดลูกตัวเองได้ แม้ตัวเจคอบจะโดนจัดการ แต่สกอตเองก็ไม่รอดเหมือนกัน และสุดท้ายครับ ก่อนที่สองคนที่เหลือ เซตและเคทลูกสาว จะโดนแวมไพร์จำนวนมากจัดการ รุ่งสางมันก็มาถึงพอดี แสงแดดมาสัดเข้ามาเจอกับบอนเดสโกทำให้มันเกิดการหักเห จัดการพวกแวมไพร์ที่เหลือจนหมด ก่อนที่ทั้งคู่จะออกไปด้านนอกและพบเจอกับวันใหม่ ในตอนนั้น นายหน้าที่ตัวเซตตกลงไว้ก็มาถึงพอดีครับ ตัวเซตจึงเล่นนายหน้าไป บอกทำไมเลือกที่นี่วะ ก่อนจะได้คำตอบว่าเห็นที่นี่มันเปลี่ยวดี แต่สุดท้ายครับ ถึงจะไม่ชอบใจยังไง พวกเขาก็จัดการเรื่องเงินกันเสร็จสรรพครับ เตรียมตัวไปที่กบดาน ซึ่งก่อนไปตัวเซตเขาก็ได้มอบเงินส่วนหนึ่งให้กับเคทด้วยนะครับ เธอก็บอกว่าตัวเธอสามารถไปกับเขาได้นะ ในเมื่อตอนนี้ครอบครัวเธอมันไม่เหลือแล้ว แต่ตัวเซตก็ปฏิเสธครับ บอกว่าถึงเห็นแบบนี้ ตัวเขาเองก็ยังมีศีลธรรมอยู่บ้าง ทำให้เคทเนี่ยขับรถพ่อตัวเองกลับไป ก่อนที่สุดท้ายครับเราจะได้เห็นว่าคลับแห่งนี้มันตั้งอยู่ด้านบนสุดของวิหารแอสเท็กเก่าแก่ และโดยรอบมันมีซากของรถบรรทุกอยู่มากมายนับไม่ถ้วน ในสองภาคต่อมา มันไม่ใช่ภาคต่อที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่แต่อย่างใดนะครับ ไม่ได้เป็นหนังเข้าโรงไว้ง่าย แต่ทั้งคู่จะทำเป็นหนังลงแผ่นเลย ตัวภาคสองเนี่ยกำกับโดยสกอตต์สปิลเกล เขาคือโจรขโมยพิซซ่าในสไปเดอร์แมนภาคสองของแซมเรมี่ครับ เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวันที่หนึ่งกันยาที่ผ่านมานี้เอง ในภาคสอง Texas Blood Money จะเกี่ยวข้องกับโจรปล้นธนาคารเหมือนเดิม อยู่ระหว่างการหลบหนีเช่นเดิม ทว่ารถของเขาดันไปชนกับค้างคาวครับ ทำให้รถพัง เลยไปขอความช่วยเหลือจากคลับเดียวกันเลย ไอ้บาร์เทนเดอร์พี่มาเชเต้จากภาคที่แล้วก็เลยมาดูให้ แถมเป็นคนดีซะด้วยครับ อาสาไปส่ง แต่พอทราบว่าไอ้โจรคนนี้มันไปชนค้างคาว ที่ดันหักมุมเป็นแวมไพร์เพื่อนของเขาพอดี ทั้งสองก็เลยพาการจัดการโจรดังกล่าวไปครับ เปลี่ยนเขาให้กลายเป็นแวมไพร์ คือพล็อตหลักๆในเรื่อง มันจะเป็นการตามล่าเจ้าโจรคนนี้ครับ แล้วก็มีการปล้นธนาคารด้วยโดยใช้พลังแวมไพร์ แย่งเงินกันไปมา ส่วนภาคสามเนี่ย เรื่องจะย้อนไปในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ครับ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่นักเขียนชื่อดังหายตัวไป เอมโบรส เบียส เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ พัวพันกับเหตุการณ์ปฏิวัติเม็กซิกัน ในเรื่องเนี่ย เบียส เขาถูกจับเป็นตัวประกันโดยอาชญากรสองคน และถูกพามา คราวนี้ไม่ใช่คลับหรือร้านเหล้าครับ แต่เป็นเหมือนกับโรงเตี๊ยม เป็นซ่อง แล้วก็ได้พบกับแวมไพร์ที่นั่น แล้วก็มาทราบทีหลังด้วยว่า ไอ้หญิงสาวที่ตัวโจรทั้งสองจับเป็นตัวประกันนอกจากเอมโบรส เบียส เธอเป็นแวมไพร์ครับ ก่อนที่จะเปิดเผยว่าเธอคือซานตานิโกแพนเดโมเนียมในภาคแรกนั่นเอง ส่วนภาคซีรีส์มันจะเป็นการขยายเรื่องราวต่างๆที่เราได้เห็นในภาพยนตร์ครับ ขยายออกไปไกลเลย ทั้งสองพี่น้องครอบครัวฟูลเลอร์ รวมถึงพวกแวมไพร์ด้วย เป็นส่วนที่เราจะมาดูกัน สัตว์ประหลาดหรือแวมไพร์ที่ปรากฏภายใน From Dusk Till Dawn มาถูกเรียกว่าพวกครูเอลบ้าครับ เป็นภาษาสเปนของคำว่างู สืบเนื่องจากที่รูปร่างของแวมไพร์พวกนี้ จะต่างจากแวมไพร์ที่เราเห็นในสื่ออื่นๆครับ ที่พยายามทำให้มันดูมีความโรแมนต์ เป็นผู้ดีสูงศักดิ์หล่อสวย แต่ใน Dusk Till Dawn แวมไพร์จะดูเป็นสัตว์ประหลาดไปเลย มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับสัตว์เลื้อยคลาน และเกี่ยวข้องกับความเชื่อของเมโสอเมริกัน พวกมายัน แอสเท็กนะครับ ในด้านรูปร่าง ร่างกายของแวมไพร์พวกนี้จะแตกต่างกันไปครับ ขึ้นอยู่กับว่าตอนเป็นมนุษย์ พวกเขามีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ถ้าตัวใหญ่ก็อาจจะมีเขาขึ้นมาได้ ร่างบึกบึน อาจมีผิวแข็งเป็นเกล็ด หรืออาจจะอ่อนนิ่มไปเลยก็มีเหมือนกัน มีแค่พวกลักษณะของงูที่ปรากฏออกมาเท่านั้นครับ พวกฟันดวงตาที่เหมือนกัน ส่วนนอกจากนี้พวกมันก็คือแวมไพร์ธรรมดาเลย ดื่มเลือดเป็นอาหาร ถ้าไม่ดื่มก็อาจจะคลั่งได้เหมือนสัตว์ร้ายไปเลย แต่ใดๆก็ตาม เราไม่ทราบว่าแวมไพร์เหล่านี้สามารถอดไม่ดื่มเลือดได้นานแค่ไหน เพราะในซีรีส์มันก็มีตัวที่ไม่ได้ดื่มเลือดนานเป็นเดือนเหมือนกัน แต่สิ่งที่ทำให้แวมไพร์พวกนี้อันตรายมากๆ ก็คือพวกมันยังมีความเป็นมนุษย์อยู่ครับ ไม่ได้ไปศพเดินได้ตัวเย็นแต่อย่างใด พวกเขายังคงกินอาหารของคนได้ ยังกระพริบตาได้ เหงื่อออกได้ นอนได้ มันเลยเหมือนกับว่าพวกแวมไพร์เป็นมนุษย์ธรรมดาครับที่ใช้ชีวิตตอนกลางคืนซะมากกว่า และที่สำคัญมากกว่านั้น การขยายพันธุ์ของแวมไพร์ใน Dusk Till Dawn ยังทำได้ง่ายกว่าแวมไพร์ในสื่ออื่นด้วย ที่เราทราบกัน การที่มนุษย์จะเป็นแวมไพร์ได้ พวกเขาก็ต้องถูกกัดใช่ไหมครับ บางเรื่องกัดแล้วเป็นเลย บางเรื่องกัดแล้วต้องตายก่อน แต่ที่แน่ๆคือพวกมันไม่สามารถขยายพันธุ์แบบมนุษย์อย่างที่พวกมันเคยทำได้ ขนาดพล็อตหลักๆของแวนเฮลซิงมันยังเป็นแดร็กคูล่าอยากมีลูกเลยครับ เพราะว่ากับพวกคูเอลบลาแวมไพร์แอสเท็กพวกนี้มันไม่มีข้อจำกัดนั้นครับด้วยความที่ร่างกายของพวกมันยังไม่ตาย พวกมันเลยยังสามารถสืบพันธุ์ในแบบปกติได้อยู่ ทำให้เด็กที่ออกมาก็เป็นแวมไพร์ไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกหนึ่งสิ่งที่แปลกเกี่ยวกับแวมไพร์พวกนี้ คือพวกมันมีพิษครับ เวลาที่พวกมันดื่มเลือดจากมนุษย์ พวกมันก็สามารถฉีดพิษเข้าร่างเหยื่อได้ เป็นพิษที่ส่งผลกับระบบประสาท ทำให้เกิดภาพหลอนต่างๆนานา มีไข้ขึ้น แต่ทั้งนี้ผมไม่ทราบว่าตัวพิษที่พวกมันฉีดเข้าไปเนี่ย มันเป็นเบื้องหลังที่เปลี่ยนให้คนเป็นแวมไพร์หรือเปล่านะครับ ในด้านความสามารถ แวมไพร์พวกนี้มีความสามารถโดยรวมคล้ายกับแวมไพร์ตามสื่อที่เราได้เห็นนะครับ เป็นอมตะ ไม่แก่ รูปร่างทุกอย่างจะเหมือนกับตอนที่ตัวเองกลายร่าง แล้วก็ไม่เจ็บป่วยจากโรคใดๆอีกเลย ร่างกายสามารถรักษาบาดแผลได้อย่างรวดเร็ว พละกำลังสัมผัสทุกอย่างเฉียบคมมากขึ้น แต่ที่เริ่มแปลกก็คือพวกมันเหมือนจะมีมนต์วิเศษครับ ไม่ก็เป็นมายา จากที่พวกมันสามารถสื่อสารผ่านทางจิตได้ รู้สึกแบบที่คนอื่นรู้สึก สามารถสร้างภาพลวงตาขึ้นมาได้ ทำให้เหยื่อเห็นในสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง สามารถแปลงกายได้ ทั้งร่างกายแบบครึ่งงูของพวกมันเอง ที่ทรงพลังมากกว่าร่างมนุษย์เดิม สามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆได้ ทั้งค้างคาวหรือหนู แต่ทั้งนี้การที่พวกมันกลายร่างเป็นสัตว์ มันก็จะไปทำให้ความเป็นมนุษย์ของพวกแวมไพร์มันน้อยลงยิ่งกว่าเดิมครับ ขณะที่มีความเป็นสัตว์มากขึ้น มันเลยทำให้เขาเรียกว่า balance พดเรื่องสมองกับพลังไปนิดนึง ถือเป็นจุดอ่อนที่ร้ายแรงของพวกมันครับ และเมื่อพูดถึงจุดอ่อน แน่นอนครับเป็นแวมไพร์ พวกมันก็ต้องกลัวแสงแดด กลัวกางเขน และสามารถตายได้โดยการโดนบั่นคอ ไม่ก็ใช้ลิ่มแทงหัวใจเหมือนแวมไพร์ธรรมดา ทว่านอกจากนี้ สิ่งที่เป็นจุดอ่อนของแวมไพร์แอสเท็กคือพิษงูครับ ในซีรีส์ ถ้าหากแวมไพร์พวกนี้มันกินพิษงูเข้าไป พวกมันก็จะเป็นอัมพาตครับ ขยับตัวไม่ได้ แต่ทั้งนี้ผมก็ไม่แน่ใจอีกว่า การที่พวกมันขยับตัวไม่ได้ มันเป็นเพราะทางเทคนิคร่างกายของพวกเขายังเป็นสิ่งมีชีวิตอยู่ไหมนะครับ มันเลยทำให้พิษงูพวกนี้เนี่ยยังส่งผลเช่นเดิม แล้วก็สุดท้ายครับแวมไพร์ดังกล่าว สามารถถูกจัดการได้อย่างเด็ดขาด โดยการใช้อาวุธชิบอลบัน เป็นอาวุธที่เกี่ยวข้องกับต้นกำเนิดของพวกมันเอง ต้นกำเนิดของเหล่าคูเอบลาเหล่านี้ พวกมันมีความเกี่ยวข้องกับเทพงูภายในตำนานปกรณัมแอสเท็กครับ ชื่อเทพีอามารู ผมลองไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับ แต่ไม่เจอ เลยคาดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่แต่งขึ้นมาเอง เพราะเทพงูในตำนานแอสเท็กเนี่ยจริงๆ คือชิฮัวโคอาเทา เป็นพญางูมีขน และในเรื่องนี้เนี่ยยังบอกด้วยว่าตัวอามารูเเธอเป็นผู้ปกครองของดินแดนที่เรียกกันว่าชีบัลบาเป็นชื่อของโลกใต้พิภพหรือนรกของตำนานมายัน พอพูดแบบนี้ผมก็กลัวว่าทุกคนจะงงนะครับ เดี๋ยวแอสเท็กบ้างเดี๋ยวมายาบ้าง คือในเรื่องนี้เนี่ยเขาเอาตำนานจากแถบเมโสอเมริกันมารวมๆกัน ไม่ได้เจาะจงไปที่ตำนานใดตำนานหนึ่ง ตามตำนานชีบัลบา มันเป็นดินแดนที่อยู่ใต้โลกครับ ถูกปกครองโดยเทพแห่งความตาย โดยเชื่อกันว่าทางเข้ามันอยู่ภายในถ้ำแห่งหนึ่งใกล้กับเมืองโคบานของกัวเตมาลา และยังเชื่อกันด้วยว่าทางช้างเผือกที่เราเห็น มันก็เป็นเส้นทางนำไปสู่ชิบัลบาเช่นเดียวกัน ภายในดินแดนแห่งนี้ครับ มันมีผู้ที่ปกครองอยู่มากมาย คือในตำนานมายา มีเทพแห่งความตายหลายองค์นะครับ แต่ที่บอกในเอกสาร โปปัววู ไม่น่าอ่านออกเสียงถูก บอกไว้ว่ามีเทพแห่งความตายอยู่ สิบสอง องค์ ที่แต่ละองค์ก็จะปกครองกันแต่ละพื้นที่ แทนความทรมานของมนุษย์ต่างกัน เจ็บป่วย ความกลัว ความหิว แต่พวกเขาจะทำงานกันเป็นคู่ครับ ทำให้เลือดหายไป ทำให้ร่างกายบวม ทำให้ร่างเหลือแต่กระดูก เป็นเหมือนกับการอธิบายกระบวนการย่อยสลายนะครับ นอกจากนี้ ทัศนียภาพของชิบัลบา มันจะเป็นดินแดนที่มีปราสาทและอาคารอยู่มากมายครับ มีสภา มีเหมือนกับอาคารกลาง ให้เหล่าบรรดาผู้ปกครองนรกเนี่ยมาพูดคุยกัน มีสวนด้วยเหมือนกับโลกปกติเลย แต่ที่ต่างคือชิบัลบา จะมีกับดักและบททดสอบอยู่มากมายครับ เป็นสิ่งที่ผู้มาเยือนจะต้องเผชิญ ไม่ว่าถนนที่เต็มไปด้วยสิ่งกีดขวาง แม่น้ำที่เต็มไปด้วยแมงป่อง เลือดและหนอง ได้เจอกับทางแยกที่สามารถทำให้งุนงงได้ และถึงจะผ่านมาได้ ก็จะอยู่ที่สภาที่มีหุ่นเชิดอยู่ ก่อนจะถูกเหล่าทวยเทพ ส่งไปเผชิญหน้ากับบททดสอบสุดท้าย ที่จะเป็นหนึ่งในหกแบบครับ ไปเจอกับฝูงค้างคาว ไปเจอใบมีด ไปเจอกับความร้อน แต่ที่แปลกของตำนานนรกนี้ คือมันมีเหตุการณ์การล่มสลายของชิบาบาอยู่ด้วยนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับตำนานสองพี่น้องฝาแฝดมายัน ถ้าลองสังเกตใน From Dusk Till Dawn ในครอบครัวจะมีสองพี่น้องเสมอ เซธกับริชชี่ แล้วก็เคทกับสกอต โดยเท่าที่ผมลองไปหามา ภายในซีรีส์ From Dusk Till Dawn ปีศาจที่อยู่ภายในชิบาบาที่มีตำนานอยู่จริง มีแค่ตัวที่เรียกว่าคิกปาทิว เป็นเทพจระเข้ครับ คือในตำนานแอสเท็กหรือพวกเมโสอเมริกัน จระเข้ถือเป็นสัตว์ที่ศักดิ์สิทธิ์มากครับ อย่างในตำนานของทางนั้น มันก็มีเรื่องน้ำท่วมโลกอยู่เหมือนกัน และบอกไว้ด้วยว่าผู้ที่รอดจากน้ำท่วมในครั้งนั้น คือสิ่งที่ชื่อเทโอคิปาทิว แปลว่าจระเข้ศักดิ์สิทธิ์ คือคำว่าคิปาทิวเนี่ย มันแปลว่าจระเข้เลยนะครับ เจาะจงก็คือจระเข้เคแมน แต่ในแง่ของการเป็นปีศาจสัตว์ประหลาด คิปาทิว มันเป็นสัตว์ประหลาดทะเลครับ ครึ่งจระเข้ ครึ่งปลา ครึ่งกบ มีลักษณะหิวกระหายอยู่ตลอดเวลา ทุกข้อต่อทั่วตัวของมันเป็นปาก ตัวคีพาทิวนี้มันเป็นสัตว์ประหลาดโบราณครับที่มีอยู่มาก่อนโลก และเป็นสิ่งสำคัญภายในตำนานสร้างโลกของแอสเท็ก คือในตำนานปกรณัมแอสเท็กพวกเขามีตำนานการสร้างโลกหรือ Creation Myth อยู่หลายแบบนะครับ ที่ดังๆก็คือตำนานห้าสุริยะ Five Sun คิพาทิวมันเป็นหนึ่งในนั้น บอกไว้ว่า แต่ก่อนตอนที่ยังไม่มีแผ่นดิน ในตอนนั้นมันมีเหมือนกับทะเลโบราณอยู่ เป็นที่อยู่ของคิพาทิว และเพื่อสร้างดินแดนสร้างโลกขึ้นมา เทพสององค์ครับ เทพแสงสว่าง ชื่อฮัวคัวเทา กับเทพแห่งความมืดยามราตรี เทคาทิวโพกา ทั้งสองได้สังหารมัน และนำร่างมาทำแผ่นดินครับทว่าก่อนหน้านั้น การจะล่อปีศาจทะเลนี้ขึ้นมา ตัวเทพราตรี เธอจึงต้องสละขาของตนเองครับ ถึงจะสามารถล่อมันขึ้นมาได้ เป็นเหตุที่ทำให้คนในแถบนั้นมีความเชื่อเรื่องการบูชายัญสูงมากๆ ส่วนหนึ่งเป็นเหมือนกับเพื่อการปลอบประโลมเธอ ซึ่งไอคูเอบราแวมไพร์งูพวกนี้ เดิมทีพวกมันก็เป็นหนึ่งในปีศาจมากมายที่มาจากนรกครับ แต่ลำดับชั้นของพวกคูเอบราถือว่าเป็นพวกปีศาจชั้นต่ำสุด ไม่ต่างอะไรจากพวกทาสเลย เราทราบแค่ว่าณจุดหนึ่ง มันมีคูเอบรากลุ่มหนึ่ง ที่เรียกตนเองว่าพวก Night Lord พวกมันได้เดินทางมายังโลกมนุษย์ครับ ก่อนจะล่อให้อามารู ราชินีนรกที่กำลังตามล่าพวกตน ล่อเข้ามาให้ติดกับ ก่อนที่ทั้งหมดจะกินร่างของเธอ พร้อมกับเก็บเลือดของเธอไว้ และหลังจากนั้นครับพวก Night Lord ก็ได้เริ่มสร้างสรรค์อารยธรรมของตัวเองขึ้นมา ในช่วงเวลาหนึ่ง ประมาณการเผยแพร่ศาสนาคริสต์ตอนที่พวกคณะนักบวชมิชชันนารีเดินทางมาถึงที่ของพวกเขา การได้พบกับพวกคูเอบรา มันก็ก่อเกิดเป็นตำนานแวมไพร์ขึ้นมาครับ โดยภายในซีรีส์นี้มันบอกไว้ประมาณว่าตัวซันตานิโกเพนดาโบเนียม เธอเป็นเสมือนกับนักบวชของ Night Lord พวกนี้ครับ ที่ได้ถูกสังเวยไป เปลี่ยนให้กลายเป็นคูเอบรา ก่อนจะถูกจับขัง และมันก็จะมีคำทำนายหนึ่งที่บอกถึงการมาของผู้ที่จะปลดปล่อยเธอ ทั้งสองจะมาในรูปของพี่น้อง พล็อตหลักๆภายในเรื่องก็คือหลังจากที่เธอออกมาแล้ว ตัวซานตานิโกก็จะออกตามล่าพวก Night Lord ครับ เป็นการแก้แค้น จนในช่วงหลังของซีรีส์ มันก็จะมีพวกปีศาจจากชิบาบามาเกี่ยวข้อง แล้วก็เทพีอามารูด้วย ที่เธอเนี่ยพยายามจะออกจากนรกครับ เพื่อจัดการทำลายเผ่าพันธุ์ของพวกคูเอบราให้สิ้นซากไปพร้อมๆกับพวกมนุษย์เลย นั่นก็เป็นทั้งหมดของคูเอบรานะครับ แวมไพร์จาก From Dusk Till Dawn คือสืบเนื่องจากชื่อหลายชื่อในคลิปนี้มันไปทางสเปนซะส่วนใหญ่นะครับ มาเลยอ่านออกเสียงยากมากๆ ถ้ามันไปขัดหูใครก็ขอโทษด้วย ผมพยายามออกเสียงให้มันตรงแล้ว แต่มันได้แค่นี้จริงๆ เอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย และใครมีตัวละครไหนจากหนังเรื่องไหน การ์ตูนเรื่องไหน นิยายเรื่องอะไร อยากให้ลองทำ สามารถคอมเมนต์ได้ หรือจะไปโพสต์ใน Discord ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
No life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.